สำหรับการดูฟรีอีกหน่อยหนึ่งนะคะก็จะขอสุ่มละกันก็ส่งมาก่อนนะคะพิมพ์จีส่งมาก่อนนะคะจะไลค์จะแชร์อะไรก็ตามอัธยาศัยเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ส่งผลลัคนาธนูไหมคะพี่ขวัญมีนะคะมีบอกหมดเลยว่า12ราศี จะดีจะเด่นจะต้องระวังอะไรบ้างนะคะมาค่ะมาสวัสดีคุณปอนะคะสวัสดีค่ะคุณปอสวัสดีคุณรัตนานะคะ <laughs> เดี๋ยวขอแคปจอนี้เลยได้ไหมแม่นแม่น10,000%น่ากลัวมาก <laughs> ดีค่ะขอบคุณมากสำหรับการ feedback และรีวิวให้นะคะคุณแอนนะคะซูเปอร์แอนเนาะสวัสดีค่ะมารับชมก่อนเข้างานค่ะคุณรัตนามาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหนๆก็เข้ามาแล้วนะคะใครที่จะถามพิมพ์คำถามไว้เลยนะคะเดี๋ยวหลังจาก บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับดาวมฤตยูแล้วนะคะก็จะเริ่มอ่านคำถามแหมไก่ขันดังมากเลยนะ <laughs> ชอบมาขันแข่งกันดิฉันเวลาที่ดิฉันไลฟ์สดทุกทีสังเกตไหมคะ หรือว่าเราผิดเองที่เราไม่ดูนาฬิกาใช่ปะเขาจะขันกี่โมงเนี่ย10 โมง10 โมงใช่ไหม พอแล้วจ้ะได้ยินแล้ว <laughs> มา พูดกันแบบรวบรัดและเร็วๆนะคะดาวมฤตยูนะคะเราคงได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะเป็น คร่าวๆง่ายๆคือเป็นเทพแห่งสายฟ้ามาไวมาแบบเฉียบพลันนะคะ ซึ่งดาวดวงนี้กำลังจะทำการโคจรย้ายนะคะย้ายตำแหน่งในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ช่วงเวลาประมาณ บ่าย 2:26 นะคะซึ่งก็จะส่งผลทางด้านดีเยอะหน่อยหลายราศีเกือบทุกราศีเลยนะเอาจริงๆนะ <laughs> เรียกว่าได้รับผลในทางดีนะคะผลทางลบมีบ้างเล็กน้อยส่วนใหญ่ก็ที่เราเคยได้ยิน จากละครจากหนังจากวงหรือจาก ข้อมูลพื้นฐานต่างๆจากตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ดาวมฤตยูก็คือภัยพิบัตินะคะซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกิดอะไรมากมายนักหรอกนะคะอย่าไปกังวลอย่าไปซีเรียสนะคะ อยากทำบุญแก้เคสเสริมดวงก็ทำได้เลยนะคะใครถนัดแบบไหนก็ทำนะคะขอให้เป็นการทำบุญที่ มีประโยชน์ต่อสังคมมีประโยชน์ต่อจิตใจมีประโยชน์ต่อศาสนานะคะก็ทำไปค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะที่ราศีแรกนะคะราศีเมษใครเกิดราศีเมษบ้างราศีเมษนะคะใครเกิดราศีเมษ ส่งหัวใจมาก็ได้นะกดหัวใจมากดไลค์มาก็ได้นะคะพิมพ์ GG มาก็ได้นะคะเอาชาวราศีเมษนะคะคนที่เกิดตั้งแต่13 เมษายนถึง14 พฤษภาคมใช้เกณฑ์นี้นะคะขอใช้เกณฑ์นี้นะ13 เมษายนถึง14 พฤษภาคมนะคะราศีเมษเนี่ยชีวิตจะโล่งขึ้นหายใจหายคอแบบสบายขึ้นนะคะ อุปสรรคต่างๆหลุดพ้นเรารอดพ้นนะคะคนที่เคยเจ็บป่วยจะหายนะคะคนที่มีความสุ่มเสี่ยงเรื่องโรคภัยนะคะตรวจออกมาผลออกมาจะรอดนะคะแล้วก็สิ่งที่ชาวราศีเมษต้องระวังหลังวันที่7กรกฎาคมนี้นะคะก็คือเรื่องเสียเงินเสียทองนะคะเสียเงิน จุกจิกนะคะแล้วก็พยายามซื่อตรงซื่อสัตย์เกี่ยวกับเรื่องการเงินไว้นะคะเพราะว่า ถ้าเราทำอะไรที่ไม่โปร่งใส หรือมีความทุจริตอยู่ในการกระทำของเราทางด้านการเงินนะคะชาวราศีเมษนี้จะ ต้องรับกรรมหลายเท่าบอกได้เลยนะคะก็ระมัดระวังเยอะๆนะคะควรจะ ดูแลตัวเองไม่ให้ทำอะไรผิดผิดสีเทาๆอะไรเงี้ยนะคะหลีกเลี่ยงไปเลยเลิกทำไปเลยจะดีที่สุดนะคะมาต่อที่ชาวพฤษภค่ะใครเป็น ราศีพฤษภใครอยู่ราศีพฤษภบ้างนะคะผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่15พฤษภาคมจนถึง14มิถุนายนนะคะขอหัวใจขอไลค์มาเลยนะคะชาวราศีพฤษภฟังดีๆนะคะโอกาสดีๆของคุณจะเข้ามาในชีวิตมาแบบ ไม่คาดคิด มาแบบรวดเร็วทันใจนะคะทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะ ฟังดีๆนะคะชาวราศีพฤษภนะคะ เมื่อดาวมฤตยูย้ายเข้าหลังวันที่7กรกฎาคมเป็นต้นไปเงินก้อนใหญ่จะหล่นทับคุณค่ะ <laughs> ชาวราศีพฤษภคะเงินก้อนใหญ่จะหล่นทับคุณนะคะก็เตรียมรับแบรับเลย <laughs> เราไม่หลบนะคะทับมาแรงๆต้องการให้ทับแรงๆช่วงนี้นะคะ <laughs> มาต่อที่ชาวราศีมิถุนนะคะชาวราศีมิถุนนะคะก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่15มิถุนายนไปจนถึงวันที่14กรกฎาคมนะคะชาวราศีมิถุน <laughs> เป็นอะไรไม่รู้ ชอบพูดผิดๆอยู่เรื่อยเลยภาษาไทยไม่แข็งแรงภาษาอังกฤษไม่ได้เลยพูดไม่ชัดตลอดนะชาวราศีมิถุนนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนดวงดวงคุณจะเปลี่ยนแล้วนะคะฟังดีๆค่ะดวงคุณจะแข็งขึ้นนะคะใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ใครก็ทำอันตรายไม่ได้นะคะคุณจะมีพลังในการที่จะต้านศัตรูและภัยผ่านภัยร้ายทั้งหลายนะคะคิดอะไรทำอะไรชาวมิถุนจะสำเร็จง่ายขึ้นสมหวังเร็วขึ้นค่ะนะคะตบมือตบมือตบมือให้ทุกคนนะคะชาวมิถุนนะคะขอหัวใจมาด้วยนะจะเอนะคะเรียกว่า จุดเปลี่ยนดวงแล้วนะคะจาก ที่เคยย่ำแย่จะดีขึ้นทันตาเห็นนะคะเอามาชาวราศีกรกฎใครกรกฎบ้างกรกฎขอหน้ายิ้มก็ได้ <laughs> ขอกดไลค์ก็ดีนะคะชาวกรกฎนะคะคนที่เกิดตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมถึง15สิงหาคมฟังทางนี้ค่ะ คุณจะมีโชคลาภ โชคลาภคุณจะเด่นมากกรกฎโชคลาภคุณเด่นมากแต่ได้มาเสียไปได้มาเสียไปต้องระวังนะคะถ้าต้องการแก้เคล็ดจุดนี้นะคะให้คุณทำทานให้คุณทำทานบริจาคทานให้แก่ผู้ยากไร้จะได้แก้เคล็ดจุดนี้ได้เงินมาแล้วไม่เสียไปได้โชคลาภมาแล้วก็กักเก็บไว้แบ่งทำบุญไม่เสียไปไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นนะคะแก้เคล็ดด้วยการทำบุญทำทานนะคะชาวกรกฎนะเด่นมากในเรื่องของโชคลาภนะคะต่อไปชาวราศีสิงห์ราศีสิงห์คือคนที่เกิดตั้งแต่16สิงหาคม ถึง16กันยายนนะคะชาวราศีสิงห์นะคะคุณจะได้ไปต่างประเทศใครที่กำลังรออยู่ใครที่กำลังจ้องอยู่นะคะหลัง7กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวมฤตยูย้ายนะคะคุณมีดวงไปต่างประเทศ หรือ ได้แฟนต่างประเทศต่างชาตินะคะ น่าสนใจมากจุดนี้นะเงินทองของคุณจะไหลมาเทมาใครที่ทำงานออนไลน์ชาวราศีสิงห์นะที่ทำงานออนไลน์คุณจะมีรายได้ปังสุดๆนะคะขอให้สมหวังอย่างที่ตั้งใจนะคะชาวราศีสิงห์นะปรบมือ นะคะมาต่อค่ะที่ ชาวราศีกันนะคะชาวราศีกันนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่17กันยายนถึง16ตุลาคมนะคะมีไหมคะในนี้มีชาวราศีกันไหมมีไหมมีไหมมีไหมคะกดหัวใจมาได้เลยนะคะ ใครก็ไม่รู้ หยุดหยุดหยุดนะคะชาวราศีกันฟังเลยค่ะคุณจะเด่นในเรื่องของชื่อเสียง ชื่อเสียงจะโด่งดังมากนะคะทำอะไรก็มีคนรู้ทำอะไรก็มีคนรู้จักมีคนเห็นนะคะใครที่ หารายได้หรือสร้างรายได้บนออนไลน์หรือโซเชียลเนี่ยรับรองว่าช่วงนี้นะคะตั้งแต่7กรกฎาคมเป็นต้นไปเมื่อดาวมฤตยูย้ายนะคะคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังและต่อยอดความรวย เย้นะคะกดหัวใจรับไปเลยต่อยอดความรวยรวยแล้วรวย อีก ได้แล้วได้อีกไม่มีวันหมดนะคะชาวราศีกันนะมาค่ะต่อที่ชาวราศีตุลนะคะ ราศีตุลหรือลัคนาตุลรวมหมดเลยนะคะชาวราศีตุลผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่17ตุลาคมถึง15พฤศจิกายนชาวราศีตุลนะคะ สิ่งที่เด่นที่สุดคือเรื่องของความรัก <laughs> คุณจะได้คืนดี กับคนรักค่ะคนที่คุณรอคอยคนที่ คุณหวังคนที่คุณหวังนะคะคนที่คุยกันอยู่แล้ว ไม่ได้ลงเอยสักทีนะคะหลัง7กรกฎาคมนะคะเป็นต้นไปนะคะคุณมีดวงที่จะได้ลงเอยกับคนที่คุณชอบคนที่คุณหวังคนที่คุณรักนะคะ ความรักโดดเด่นมากนะคะแล้วก็โอกาสดีๆที่รอคอยอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านงานหรือเงินนะคะคุณก็จะชาวราศีตุลคุณก็จะได้รับมันมาอย่างง่ายดายไม่ยากไม่ยากนะคะสมดังรอคอยนะคะเย่มาต่อชาวพิจิกอย่างรวดเร็วเลยนะคะชาวพิจิกนะคะใครพิจิกเอ่ยขอหัวใจขอกดไลค์ด้วยนะคะชาวพิจิกนะคะคนที่เกิดตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายนถึงวันที่15ธันวาคมนะคะชาวพิจิกคุณจะมาอีกแล้วความรักอีกแล้วอะ <laughs> หลังดาวมฤตยูย้ายวันที่7กรกฎาคมเป็นต้นไปคุณมีโอกาสได้คู่ที่อยู่ต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษานะคะ ได้คู่ที่เป็นคนไกลได้คู่สักทีลงเอยสักทีหรือในทางกลับกันก็คือคู่รักที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นชีวิตครอบครัวได้มาอยู่ใกล้กันได้มาสร้างชีวิตร่วมกันนะคะดีใจด้วยเย่แต่ชาวพิจิกฟังต่อนะคะ ชีวิตของคุณ หลังดาวมฤตยูย้ายตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมนะคะคุณจะต้องอดทนอดกลั้นนะคะอดทนอดกลั้นเพื่อที่จะผ่านเรื่องราวไปมันอาจจะไม่ได้รุนแรงถึงขั้นชีวิตแย่แต่คุณจะต้องอดทนมันมากๆเพื่อที่จะสำเร็จเป้าหมายของคุณนะคะก็ ขอให้ชาวพิจิกทุกคนนะคะ พลิกจากร้ายกลายเป็นดี อดทนอดกลั้นแล้วได้ดิบได้ดีได้เงินได้ทองได้งานนะคะเย่ มา ธนูอยู่ทางไหนธนูอ่ะคุณนพดลบอกธนูคุณแอนตุนนะคะคุณตุ๋ยสิงห์นะคะมาค่ะมาค่ะมาฟังนะคะชาวธนูหูเจ๋งอ่ะ <laughs> ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่16ธันวาคมถึง4มกราคมนะคะราศีธนูหรือลัคนาธนูก็ตามนะคะเมื่อดาวมฤตยูย้ายหลังวันที่7กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะคุณจะ
นะคะ
หมดหนี้
ดวงการงานในช่วงนี้นะคะ
หมดหนี้ หมดหนี้
มันเป็นอะไรที่ต้องลุ้นต้องรอต้องต่อสู้นะคะ
ศัตรูคุณจะแพ้ภัยแพ้พ่ายและที่สำคัญ
เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะคะเขายังไม่ final เขายังหาคนอยู่
คุณจะรวยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนโสดเราเอง
เขายังคุยอยู่กับแคนดิเดตนะคะยังไม่หมดยังไม่จบนะคะ
<laughs> คนโสดจะโสดอย่างร่ำรวยโสดและรวยมากฟันธงเลยค่ะเย่ชาวธนูนะดีใจด้วยนะคะหมดหนี้
ภายใน สัปดาห์นี้นะคะจันทร์ถึงเสาร์นี้ มีเกณฑ์ที่
แค่หมดหนี้ก็สบายใจแล้วนะคะเราก็ธนูเหมือนกันนะคะมา
ยังไม่พบข้อสรุป นะคะก็ยังเงียบอยู่นะคะ
ชาวราศีมังกรมาถึงชาวราศีมังกรแล้วค่ะ
สัปดาห์ถัดไปก็คือ 11 ถึง 16
ชาวมังกรนะคะคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ
11 กรกฎาคมถึง 16 กรกฎาคมนะคะสัปดาห์ถัดไปนี่เรียกว่ามี final แล้ว
โชคลาภมาโชคลาภเข้ารัวรัวนะคะ
เรามีโอกาส
โชคลาภมาจากลาภลอยและลางบอกเหตุนะ
ที่จะผ่านเข้าไปอีกรอบหนึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะ final เลยหรือว่าเขาจะ เรียกคุยอีกรอบนะคะ
โชคลาภ มาจากฝันเป็นลาภลอยที่มาจากฝัน
โอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปหรือคุยอีกครั้งก็มี
และลางบอกเหตุต่างๆนะคะก็อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่
โอกาสได้งาน ยังมีอยู่นะคะเราจะสามารถเข้าไปเป็น
เกิดราศีธนูและลัคนามังกรนะคะ อาจารย์ฝั
ตัวเลือก1ใน 3 ของเขา
นค่อนข้างแม่นนะ
ตอนนี้ตอบได้เท่านี้จริงๆยังฟันธงไม่ได้
เดี๋ยว จะ
100% ว่าได้แน่นะคะแต่โอกาสได้มีไหมมีตอนนี้มีโอกาส
โพสต์บ่อยๆว่า ฝันแล้วได้เลขอะไร นะ ทุกคนก็เอาไปตามกันนะคะเพราะว่าหลายๆงวดมานี่เข้าหมดเลยแต่
ได้รับเลือก ได้งานประมาณสัก 70%
ซื้อแล้วไม่ถูกไง <laughs> ก็จะแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ ลาภโชคลาภจะเข้าแล้วนะคะชาวมังกรและก็ฝันหรือลางบอกเหตุต่างๆจะทำให้คุณได้โชคลาภก้อนใหญ่ค่ะฟันธงเย่มาต่อเลยนะใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วคนที่รอฟังคำทำนาย ก็เตรียมตัวนะใกล้แล้วค่ะราศีกุมนะคะราศีกุมคนที่เกิดตั้งแต่วันที่13กุมภาพันธ์จนถึง14มีนาคมมีไหมคะ13กุมภาพันธ์ถึง14มีนาคมขอหัวใจขอกดไลค์ด้วยนะคะมาเลยค่ะ คุณจะได้ทรัพย์สินได้บ้านได้รถชาวราศีกุมคะหลังวันที่10ขอโทษค่ะหลังวันที่7กรกฎาคมดาวมฤตยูย้ายนะคะคุณจะได้บ้านคุณจะได้รถคุณจะได้ย้ายที่อยู่นะคะได้บ้านได้รถได้ย้ายที่อยู่และก็ชีวิตสุขสบายขึ้น ชีวิตคุณจะสุขสบายขึ้นจากที่เคยรู้สึกว่าอัตคัดนะคะต่อไปคุณจะมีเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็อยู่อย่างสุขสบายสบายใจปลอดดราม่านะคะเย่ สุดท้ายราศีมีนใครราศีมีนคะ โบกมือมาหน่อยนะคะขอหัวใจหน่อยนะคะราศีมีนมาค่ะคนที่เกิดตั้งแต่วันที่15มีนาคมถึง12เมษายนนะคะชาวราศีมีนนะคะมาอีกแล้วเรื่องเงินอีกแล้วนะคะคุณจะรวยขึ้นนะคะคุณจะหมดหนี้นะคุณจะมีพลังชีวิตค่อนข้างเยอะมี energy ในการที่จะก้าวต่อไปนะคะความสุขจะหลั่งไหลเข้ามาคุณจะมีกำลังใจในการที่จะต่อสู้หรือเดินไปข้างหน้านะสิ่งสำคัญคือรวยขึ้นและหมดหนี้หมดสิ
ได้รับคำตอบไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ
นยินดีด้วยค่ะชาวราศีมีนเย้
จะได้รับคำตอบ นะคะก็
เรียบร้อยเนาะเรียบร้อย
ได้งานนะนะคะก็
ใครฟังไม่ทันก็ฟังย้อนหลังได้นะคะไม่ลบคลิปค่ะใครฟังไม่ทันนะย้อนหลังได้นะคะ
จะได้พูดคุยในเรื่องของ รายละเอียดนะคะเงินเดือนแพ็กเกจต่างๆแล้วก็วันที่นะคะทำความตกลงอีกทีว่าจะไปวันไหนอะไรยังไงที่นี่จะมีโอกาส
อ้าวมา ต่อกันดีกว่าต่อกันเถอะนะฮะ ฟังไม่ทัน นะ
เริ่มแล้วนะใครที่รอฟังคำทำนายนะคะ
สนใจเยอะเลย
มาเลยค่ะ มานะคะ เริ่มที่ใครดีล่ะ จ๊ะเอ๋นะคะ คุณปอนะคะ คุณปอยังอยู่ไหมคะ ถ้าคุณปออยู่พิมพ์ GG มานะคะ หรือกดหัวใจมาก็ได้ พิมพ์ GG กดหัวใจ คุณปออมรรัตน์นะคะ สมัครงานอบตไว้ต้องจ่าย20,000พ่อแม่จะช่วยไหมคะ โอ้ต้องจ่ายตังค์ด้วยเหรอ อบต กับเงิน20,000พ่อแม่ช่วยไหม ช่วยค่ะ ในที่สุดก็ช่วยนะคะ ถ้าพ่อแม่ช่วยแล้วตอบแทนท่านเยอะๆนะคะดูแลท่านดีๆนะคะ ได้อะไรมาก็ตอบแทนท่านนะคะ ก็จะท่านก็จะพยายามแบบ หาเงินมาแล้วก็ช่วย support เรานะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ในเรื่องของงานอบตนะคุณปอ